สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคน
เห็นถ่ายมา
มื้อนี้ก็วันที่9แล้วครับผม วันที่9เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2565ครับผม มื้อนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่กลางทงไฮ่ทงนาคือเก่าแล้วครับฮั้วเฉ่าเย่า บ่มีเวียกหยังหรอกครับ มีแต่ถ่ายทำคลิปให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งเนาะครับเนาะ พามาเบิ่งงัวอยู่กลางทงไฮ่ทงนาของแท้ครับออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮาเลยนะครับแม่นี่ เนื้อหนังต้นโตเนี่ยย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนหนาเป็นหนาเนาะครับเนาะ ย่นย่อนหนานะครับแม่นี่สเปคของฮั้วเฉ่าเย่าอีกแล้วครับงัวแม่นี่ ความสูงที่แต่140เนาะครับเนาะ ครับผมได้แน่นอนครับ140หนา บั้นท้ายหนาเป็นหนาครับผม พูดนะครับ เบิ่งเอาเลย ออกสไตล์บราห์มันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ จอมเพิ่นก็อยู่ดีเด้อครับเด้อเป็นงัวงามได้เลยเนาะครับเนาะงัวแม่นี่ พูดนะครับเงาหางเพิ่นบั้นท้ายเพิ่น เชฟบะนะครับโอ้ว่าเชฟบะ เหี่ยวแตกเลยครับบัด พูดนะครับบะเป็นบะครับผมเอ้าอาย เหี่ยวครับสาวนี่ หางเลิกหางลามดีนะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับ มักงัวนิยมชมชอบงัวคือฮั้วเฉ่าเย่ามักเนาะครับเนาะแม่นี่ได้การครับนี่ การันตีได้ครับ สมไว้มีใบมีหลอดให้ เช็คท้องให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะแม่นี่รับประกันท้องครับผม รับประกันมันนะครับบ่แม่นว่ามีท้องนะครับเด้อ ท้องเพิ่นมีอยู่แล้วครับผมรับประกันมันเนาะครับเนาะแม่นี่ พอพันธุ์ตัวใดเราฮั้วเฉ่าเย่าคือบ่ ให้เบิ่งจักเทื่อเนี่ยเจ้าเว้าอยู่หั่นล่ะเพิ่นสิว่าเอา เบิ่งใบเบิ่งหลอดนำกันครับผม บัดนี้เบิ่งใบเบิ่งหลอดแล้วก็จังสิเปิดราคาเด้อครับเด้อเปิดก่อนก็ได้ครับ เปิดก่อนเนาะครับแล้ว <laughs> FC ของฮั้วเฉ่าเย่าก็ใจฮ้อนเนาะครับแต่ละคนก็ได้ เปิดราคาโลดนะก่อนเพิ่นว่าเจ้าเว้าอีหยังหมู่ <laughs> บางคนก็ว่าโอ้ยไร้สาระคักเจ้าเพิ่นว่าสาระอยู่เด้อครับเด้อ ตั้งใจฟังจักหน่อยนะครับเนาะเอาละครับเปิดแล้ว 3 2 1 0เปิดไว้ 95,000 นะครับเนาะแม่นี่เนาะครับเนาะ โมเมนต์ 9,000 50,000นะครับเด้อ 95,000เนาะครับเนาะ พุ่นนะครับความหนาความย่นความย่อนของเพิ่น ลึงคอลึงทองนี่เหลือกินเหลือใส่ครับผม คลิปนี้ FC ของฮั้วเฉาเย่าด่วนๆนะครับเด้ออยากให้ได้อยู่ครับนี่คลิปนี้ แม่นี่เนาะครับเนาะ คุณนะครับหางเพิ่นลากดินเลยนะครับเด้อหางเพิ่น เหลือกินเหลือใส่ครับนี่แม่นี่ อยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้การครับเพิ่งได้ลูกตัวที่สองนี่เนาะครับเนาะที่สมไว้นี่ คุณนะครับหางเพิ่นโอ้ยงัวแม่นี่แม่ จัดสรรคัดสรรมาให้ FC ของฮั้วเฉาเย่าโดยเฉพาะแล้วครับ ราคาก็แสนมิตรภาพเลยครับเด้อ แถมส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานนะครับเด้อคุณนะครับหางเพิ่นเอา ขาพร้อมมาสั่นเพิ่นว่า
หมู
<laughs> ช่วงแต่หางเพิ่นไรเพิ่นขาเพิ่นพร้อมมาสั่นเพิ่นว่า เพิ่นนะครับ ในด้านขาทกขาถอน หางมกหางดอกเนี่ยฮั้วเฉาเย่าก็รับประกันให้คือเก่าแหละครับผม คือทุกคลิปเนาะครับเนาะ แม่นี่ FC ของฮั้วเฉาเย่าบ่ควรพลาดนะครับเด้อ ได้มักครับแม่นี่ เหลือกินเหลือใส่ครับความหนาความย่นความย่อนของเพิ่น ที่สำคัญกับ
ได้4 เดือนอยู่เขาหาย
เอาเบิ่งใบเบิ่งหลอดเพิ่นเนาะบานครับ
เจ๊ข้อง
เพิ่นนะครับความหนาความย่นความเฉิดของเพิ่น เบิ่งเอาเลยครับความเฉิดของเพิ่นก็ได้เอาครับมาเบิ่งใบเบิ่งหลอดน้ำกันบานนี่ เปิดไว้ 95,000 FC เรียกร้องมาเนาะครับเนาะเปิดดูๆแน่ราคาเพิ่นว่า เอาครับนี่คือสิดุแน่อยู่เนาะครับเนาะเอาละครับ วันเดือนปีที่ผสมนะครับเนาะนั่นแหละครับ กำหนดคลอดครับ
เอาไปส่งแล้ว เอาส่งแล้ว
4-5 เดือนเนาะครับเนาะแม่นี่ ย่างเดือนที่5นี่ครับผม เดือนที่5แล้วก็ถ่ายอีก4 เดือนเนาะครับเนาะก็ได้กินน่องครับ รับประกันท้องให้ พ่อพันธุ์กับพุ่นนะครับบ่ธรรมดาครับ หมากพริกแดงพุ่นนะครับ มีบักพริกพร้อมเนาะครับนั่น ของแท้ครับมีบักพริกเคียงคู่แนวนี่ แดงเป็นแดงนะครับเด้อ แม่พันธุ์เพิ่นก็แดงพร้อมพ่อพันธุ์เพิ่นก็แดง
ลูกแฝดก็มีอีก
พริกแดงนี่
ส่วนมากเดี๋ยวยังให้ลูกแฝดอยู่บ้าน แฝดสองโคมโตเลย
พริกแดงกับฉายาเพิ่นนะครับผมแดงเป็นแดงนะครับ
เอออันนี้
อีกอย่างหนึ่งที่ฮั้วเฉาเย่าไทยทำคลิปมาเนาะครับเนาะพริกแดงนี่ เพิ่นให้ลูก
ตก เมื่อวานแล้วก็ตรวจแต่ว่าที่เรา
แฝดมาหลาย ชุดเลยเด้อครับเด้อพริกแดงเนาะครับเนาะพุ่นนะครับความเฉิดของเพิ่น เบิ่งเอาเลยครับ
เออก็ค่อยคิดว่าแล้วต้น
นั่นครับความเฉิดเพิ่น
มันตัวใหญ่แล้วเลย
เบิ่งใกล้ๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ที่นั่นมัน
แดงบ่มีตำหนิเด้อครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ แดงปอดๆครับผม
มีแล้ว ให้อยู่บ้านดอกมีแล้ว
ความเฉิดความย่นความย่นความย่อนนี่บ่อายตัวใดครับงัวแม่นี่
เออทะลวง
ได้มักฮั้วเฉาเย่าหลายเติบอยู่ครับผม100 คะแนนกับพุ่นเหรอครับผม ให้เต็ม100เลยเนาะครับเนาะแม่นี่ ความย่นความย่อนความหนา ได้ทุกแนวครับเนี่ย คอเขาดำบือดำดี คลิปใบหูก็ดำนะครับเนาะ กิมิแห้งดำครับ หม่อง FC ของฮั้วเฉ่าเย่าอยากให้ดำก็แห้งดำนะครับเด้อ หางเพิ่นนี่เบิดเท่านั้นครับ ทางเลิกทางลาม คุณนะครับ ดึงคอดึงท้องเพิ่น เหลือกินเหลือกินเหลือใช้แล้วครับ คลิปนี้ FC ฮั้วเฉ่าเย่าด่วนๆนะครับเด้อ ดีดปิ้งขึ้นก้อนหมู่แล้วเปิดเบิ้งแล้วครับ เปิดเบิ้งแล้วอย่าลืมนะครับเด้อ โทรมา เปิดเบิ้ง <laughs> ซื่อบ่โทรมาบ่ได้นะครับเด้อ เอาละครับผม คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ แฟนเพจแฟนคลับ FC ที่ติดตามคลิปฮั้วเฉ่าเย่าอยู่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม ยาว ย่น ย่อน เลิก หนา รวมอยู่นี่แหละครับ แม่นี่แม่เดียวเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ ย้ำราคาอีกครับ 95,000 ครับ คุณโชว์บั้นท้ายให้เบิ่งนะครับ เงาหางใหญ่วัน หางแข่เนาะครับเนาะ ตามตำรับตำราโบราณนะครับ เงาหางต้องใหญ่ หางก็ต้องคือหางแข่ มันจั่งแม่นงัวงามว่าซั่น ผู้เฒ่าเพิ่นบอกมาว่า นั่นนะครับ เหลือกินเหลือใช้ครับผม เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในการครับนี่